สวัสดีครับ จากร้านแคร์ออโต้ซาวด์นครสวรรค์นะครับ วันนี้เรามาดูงานติดตั้ง Suzuki Swift 2020 กันนะครับ เริ่มต้นจากเครื่องเล่น Android Blue Wave เลยนะครับ เป็น Android ตรงรุ่น RAM 2/16 นะครับผม ต่อด้วยการหล่อเสา A Pillar นะครับ เพื่อทำเวทีเสียงแล้วก็มิติเสียงให้ได้ ความคมชัดรายละเอียดครบถ้วนนะครับ ครับสำหรับก่อนติดตั้งของทางร้านนะครับ เราก็จะทำการ damp body รถก่อนนะครับ เพื่อให้ ลดเสียงสะท้อนแล้วก็เสียงรบกวนจากภายนอกรถนะครับผม ซึ่ง Swift รุ่นนี้ ลำโพงคู่หลังจะไม่มีมานะครับ โรงงานเขาจะเป็นพลาสติกอุดมานะครับ เดี๋ยวนี้เราทำการอัปเกรดก็คือ เราจะใส่ลำโพงคู่หลังเพิ่มไปด้วยนะครับ โดยการต่อสายใหม่นะครับ เป็นสายทองแดงแท้มาตรฐาน Blue Wave นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งลำโพงชุดหลังด้วยMercury Coaxial นะครับ SD 165 นะครับ เพื่อเติมเต็ม มิติเสียงชุดหลังนะครับ ให้กับผู้โดยสารได้ ฟังแบบคุณภาพเสียงด้วยนะครับผม ครับสำหรับย่านความถี่ต่ำใน Swift คันนี้นะครับ เราเลือกใช้เป็นซับหลุม Mercury นะครับ M150 นะครับ ซึ่งให้พลังเสียงเบส ในปริมาณที่ เหลือเฟือเพียงพอสำหรับรถคันนี้เลยนะครับ พลังเบสซับหลุม Mercury นะครับ เหลือเฟือเลยครับ เต็มห้องโดยสารเลยนะครับ รายละเอียดเสียงลำโพงคู่หน้า C62 นะครับผม Power Amp Class AB 4 Channel ตัวเดียวนะครับ แหลมประกายมาก ๆ เลยครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลงานการติดตั้งร้านแคร์ออโต้ซาวด์นครสวรรค์นะครับ สะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับ 089-5636378 นะครับผม สวัสดีครับ